ไม่หยัง ไม่หยัง เอ้า อุ้ย พ่อยังโอ้ย
มามามานี่นี่
อุ้ยเดี๋ยวเปิดเปิดเปิด
นี่ นี่
ว้ายปาด
หมูใหญ่ จักไงจักไงจักไงจักน้อย
พี่พี่พี่ พี่พี่ อุ้ยพี่น้องเห็ดปวกอิหยังอ่ะอุ้ย
เอาจักดำบ่ฮู้
จะขาวจะดำครับนี่พอ
เล่นควรหมดอู้ยขนาด
อุ้ยมาบ่ทันครับอุ้ยเป็นสันๆเลยฮ่า
เตะเอาเห็ดซะ
บ่เตะบ่เตะอุ้ย มึงพี่น้อง
ยังบ่เหือแตกมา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 ยังอยู่เหอะอยู่
ยังอ้อ ยังอ้อได้อยู่
คนแต่หลาย
อุ้ย อุ้ยพุ่น อุ้ยหลายหลายปาด อีกแล้วพี่น้องเอาใบไม้ออกให้ก่อนนี่ นั่นละ อู้ นี่ครับ
พุ่นพุ่น
พุ่นครับ
พี่พี่
พุ่นพุ่นพุ่น
ตัวนี้คูได้นี่
อุ้ยจักดอก นะ
เออ
ปาดพุ่นพุ่นภูเลยครับนี่
เพิ่นเลี้ยงค่ะพี่น้อง
เอามันหมานครับ
มามามา
อุ้ยจุ่มงาม
สวยงามมาก
ๆเดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนแจ๊ะ
ลองเปิดแฟลชมันจะสวยกว่านี้ไหมอ่ะ
เอาเลย ไม่เปิดหรอก อุ้ยสี่
อุ้ย
อุ้ยสี่อุ้ย
<laughs>
อุ
โอ้้
ย
ย
ใส่แฟตเด้อพี่น้อง
จุ่มเหล็กแข็งมันค่ะ
ข้างล่างมืดครับ
นี่มาแต่เสาเนี่ยแจ้งละละ แต่ในป่าเพิ่นยังมืดอยู่
เอาสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาโหเขาปลาคือเก่าค่ะพิกัดเก่าไม้เด้อพวกเฮาก็อยู่ที่บ้านหนองบัวเนาะค่ะตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ ไปค่ะ ตามไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ ไปลุ้นเลย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้อีพ่อเอ้ยพี่น้อง
คนหลายเนี่ย
ว่าแต่เขามาเมืองหมอลำบ่ทันเลิกครับ <laughs> รถหลายแห่ง มื้อนี้เฮาสิหมาน บ่ครับ ไปลุ้นกัน ยังใส่แบตส่องอยู่เด้อครับข้างล่างมืดครับ
สองดอกค่ะ
เปิดเปิดเปิด
เป็นแบบ
เห็นอยู่
มื้อนี้เฮ็ดคือสิดอกงามเลยค่ะฝนบ่ตก
สิได้เก็บบ่ล่ะ
เอ๊ะก็เก็บอยู่นี่เด้อย่าเผาขาดการไปก่อน
สิหมานบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้หมานก็ถือว่าเติบหนึงครับมื้อนี้ วันเสาร์อาทิตย์นำเนาะ คนเขาป่าหลายครับ
สิงาม เห็นแต่ห้อยตัดขาไว้เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> โอ้
สองดอกงามๆค่ะ
หมู่หนึงเอ้ย อุ้ยนี่สามคนเลย แน่
นี่หยังเนี่ย
มันหักเหรอ
ค่ะพี่น้อง
อย่างเงี้ยเหลื่อม เอาไฟขึ้นเอาไฟขึ้นนั่นละ แล้วเงี่ยงใส่ดอกเหลื่อมครับ ปุ่นดอกหนึ่ง นั่นข้างใน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เต็มเลย ยังมันเป็นจุ่มอยู่ค่ะ
อ๋อเสียงคน
<laughs> ลายแห้ง
นี่ครับข้างบนแจ้งละ เห็นไหมครับพี่น้องข้างล่างมืดเนี่ย มื้อนี้เขาก็มาเร็วเนี่ย เปิดทางเนี่ยนี่
เป็นจุ่มค่ะ
อุ้ยสาม หักเหลือสอง ไอ้มีดพี่มีด พี่
โอ้
โอ้ย เป็นหยังมือนี่
เช็ดหน้ากล่องใหม่นะเด้อมันคือจังสีมัว
ยังจึงหลงลืมโป้งมีดไว้ในเฮ็ดผัด เป็นน้ำหามีดบัดนี้
สั่นแต่เช้า
เหลือไว้ให้อยู่ดอก ไปเรื่อยครับมื้อนี้ วันหยุดนำ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่13กรกฎาคม2567ครับ พิกัดเก่าหนองบัวเนาะ
จ้าบอกเลย สามดอกเรียงไปเลยค่ะ
มา ว่านบ่พองะๆจังซี่ ว่านพอติตูม
แม่น
ไปครับ
นี่ใกล้ไปใส่
ไผ โอ้
ว่ามันเลี่ยงไป
คนบ่เห็นเห็ดเนาะ มือกล่องบ่เห็นเลย
ยัง
เห็นแล้ว เอาดอกนั้นก่อน อุ้ยนั่นแหละ ดอกมินิ ครับ
เจ๊ดอกมันค่ะ
เฮ้ย เห็นนะโอ้ย ว้าหมูเดียวครับพี่น้อง หมูเดียวคือหมูหวานเลยเนาะ เต็มคาราเบลครับ
โอ้ยของตัวนี้ มองที่แรกนึกว่าหนึ่ง
เนาะ
มองไปมองมาเป็นสอง
นี่ครับ เปิดเปิด โอ้ย เสาเป็นอย่างสี่แล้วพี่น้อง ทองกินกาแฟแล้ว ว้า เดี๋ยวเก็บสองดอกนี่ก่อน นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง
โอ้
เลยอุ้ย
เบาได้เบา
สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ยามเช้า
เจ้าคือสวัสดีดูแท้นะ
สวัสดีอีกรอบว่ามัน
เหลือนะ
บัว เช้าๆจิบกาแฟ นี่ครับ สวยๆเลย เอาเถอะ นี่ครับ ตัดขาแล้วก็ถมไว้น้ำครับ เสือปีหน้าต่อไป
จุ่มใหญ่จุ่มงาม เห็นขายัง
เห็นแล้ว เห็นมันบ่แจงดีกันยากแน่ครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยมันก็บ่ค่อยชัดบางเทื่อ
ผลอันนี้ ยังเห็นสดๆอยู่
เห็นบ่อุ้ยสอง บังบัง คูครับ
เหลือดอกนึง
ดึงขึ้นเลยบ่
เอาไม่หมด
เห็ดปวกแดงครับ ปวกฟานเนาะ
แม่น มันก็เหลือดอกเดียว มีอีก
เดี๋ยวนี้รุ่นจุ่มหายากเนาะ เริ่มบานแน่ละว่านจุ่มหลายอีหลีครับ
บ่ได้ดอก
บ่ มื้อนี้พอเรื่อยๆอยู่ <laughs> เนาะ
พอเรื่อย
แม่น ดอก แจงออกมามีแต่ดอกงามๆเลยเนาะ
วังบ่แจงกระดอกงามอยู่ดอกเว้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ะ
ไอ้
พี่ลูก
พกไว้
อุ้ยพี่พี่พี่ฝันพี่มาหนา
เดี๋ยว
ออกเป็นจุ่มค่ะพี่น้อง
เป็นหมู่เลย
อุ้ยอุ้ย
งามอุ้ยเคลียร์ทีมอีกแล้ว
โอ้มันเป็นอันนั้นมันเป็นผุ จุ่มนี่4-5 ดอก ข้างผุ พี่น้องพวก
พอจักอัน จุ่มเลยนะ ปาด อีกแล้วพี่น้องเอาใบไม้ออกให้ก่อนนี่ นั่นละ โอ้ นี่ครับ
พุ่นพุ่น
คุณครับ
พี่
โอ้ยจักดอก
นี่
นะ ปาดพุ่นพุ่นคูเลยครับ
เพิ่นเลี้ยงค่ะพี่น้อง
มันหมานครับ แจกออกมาเฮาหมานแล้ว
เลี้ยงแบบงามเลยนี่
นี่
ไป เขาสิงัดไปตั้งไหนจะอ้วยเขาตั้งไหน เขาได้บ่
นี่ครับโอ้ย พุทธอ่อน
เขาย่างไปรอบนึงแล้วว่าแต่ว่า
แม่น
คือ
ลบมาซ้ำห้อยเก่าเขาพี่น้อง
ไม้เก่าเฮานำ
แม่น ดอกนึงครับ
โอ้ยดอกไงค่ะ สงสัยเมื่อวานมองไม่เห็นตูมเพิ่นเนาะ โอ้ยขา
เอาดอกนี้ งานบวชเป็นป่ะ
แม่นจ้ะ
เก็บเห็ดเหลียวไปหาเต็ดรถแห่ป่ะ
ก็จังว่า
โอ้ย
โอ้ยงามแฮงพี่น้อง
แม่น
อันนี้มันจะเก็บได้ไหมล่ะเสด็จพี่
เดี๋ยวดูก่อนนะ
มันเป็นจะไดล่ะเสด็จพี่ นี่ตัวนี้มันหักลง
เก็บได้อยู่
มันเป็นแฝด แต่ว่ามันสู้กันน่ะ
ต้องสัมผัสก่อน ถึงจะให้เก็บนะเสด็จน้อง
สวัสดีพี่
เกือกวังหนึ่งคิดเธอฆ่าคอ โอ้สแกนน้ำห้อยเพื่อกันยังหมานอยู่พี่น้อง้
โอ ยแต่ว่ามีคนเขาแล
แน้นคนเพิ่นคุยกันอากอากอยู่
ว แต่เราต้องเข้าค่ะ
แนน
เราไม่เข้าเสียใจ เพราะว่าเขาเดินไม่ถึงหรอก งามค่ะ
ดอกนี้ไม่สแกนเลยนะเพราะว่ามันคาคอ
เศร้าเลย จะยังกินขาเนาะ ห่วง ตูมตูม
เดี๋ยวไปใส่นั่น พูดดอกนึงเนี่ย บ่ <laughs> นี่ นั่น แกงมากก็พอรั่วๆได้เด้อบาด
หลัวตั้งแต่บ่ทัดแจง
<laughs> รัว
หมู่เขายางไก่
ขยี้ใจสาวแม่ไม้
ไปเบิด
นางไม้ลูกติด
โอ้
ฮะคนหายไปใส่เนาะมองนี่นี่ เขาในหมดบ่ ฮะ อุ้ยพ่ออีกแล้วนะ ว้าว อุ้ยกี่ดอก นับดูสิ
1 2 3จ้ะ
อุ้ยสามเหรอ
มาเร็วๆเสด็จพี่อย่าพูดบ่อย
เด็ดพี่จะรอก่อนนะ
อุ้ย คอเป็นอะไรอ่ะ
คอตีบ
<laughs> โอ้ย
ตัวนี้จำดินเลย นี่โอ้ยใบใหม่ใบใหม่
กับใบใหม่
ใบใหม่นี่ มือกล่องน้ำนี้
โอ้ยขาอยู่บ่
ขาตันๆเลย เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
กับบ่เอาใบใหม่ออกหมดกับบ่เป็นตะเบิง
เนียนให้พี่น้องเมืองงามๆเนี่ยอย่าว่าสาเด้อพี่น้อง
ดำคือลือคีรีอยู่ เอ้า
เอาตัว
งามนั่นละ
มือกล่องเอาบ่ได้เด้อ
บ่ เอาให้มือกล่องเบิ่งให้ดอกว่า
นี่ครับ
สวยงามมันก็เป็นตะเบิง
บางเทื่อกะ มือกล่องตกหลุมอากาศเนี่ยเด้อพี่น้อง อุ้ยพุ่น ดอกบักใหญ่เลย
เฮ้ย อุ้ยน่ะดิ
โอ้ย
โอ้ย
ไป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 
ฝุ่นกับฝุ่นเฮ็ด รักตัวแบบนี้
อุ้ย
ดีอยู่นี่เอง สวยนะเธอเนี่ย
ฉันก็ว่าสวยเหมือนกันแหละ อุ้ย
งามแฮงพี่น้อง สาม
สามปาด
มาเอาอีกคน
งวดนี้สิบ่มีสามสละติ อุ้ย
ว่าไป
นี่ครับ โอ้เดี๋ยว
เอาหยังไปเก็บ
เอา
ไปเดี๋ยวอวยไปทางนั้น ยิ่งเงือกก็ยิ่งเห็นอุ้ยยิ่งเงือก
ยิ่งแจ้งก็ยิ่งเห็นบ่แม่นยิ่งมืดอุ้ยสอง
ว้าว
ว้าวสามอุ้ย
สามอุ้ยแฝด
หันไปทางไหนอ่ะ
หันทางนี้ถึงจะเห็นหมดเพราะว่า
อุ้ยสามครับพี่น้อง
มาอวยไหมเดี๋ยวเอาตัวนี้
ไปไหนเอาก่อนอุ้ยจุ่มงาม
สวยงาม
ๆเดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนแจ๊ะ
ลองเปิดแฟลชมันจะสวยกว่านี้ไหมอ่ะ
เอาเลย ไม่เปิดหรอกอุ้ยสี่
อุ้ย
อุ้ยสี่อุ้ย
โอ้ย
ปัจจิมานเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งโอ้ยพี่น้องว่าเย่าแค่สามนะครับ
เขาให้สี่
เนียนอย่าถือพี่บ่าอย่าซ่าคนเมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ม่วนคือเก่าครับสองกนิกาบ่มีว่ามื้อใดบ่ม่วน
เก็บบ่า
แม่นมีแต่บ่า
บ่าซื้อๆบ่ได้เมา เมาเฮ็ด
เก็บเฮ็ดกันบ่มีความสนุกเฮฮาก็เก็บเฮ็ดบ่ม่วนครับพี่น้องต้องเว้ากันแน่ต้องหยอกกันแน่บางเทื่อได้หัวได้ม่วนเพิ่นๆไปในกันครับมื้อนี้คือเก่าครับ
อีดอก
ปัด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 เหลือใจ
ที่บ่เก็บเลยบ่แม่นว่าลีลาเด้อค่ะพี่น้องต้องรอกล่อง
แม่นต้องรอกล่องบางเทื่อกล่องก็บ่เสถียร
เขาถ่ายเฮ็ดเขาก็ต้องให้เห็นเฮ็ด
เห็นเห็ดนำออกกันนำแน่พุ่นได้ดอกหนึง
เห็นแล้ว
แม่นบ่
เขาไปตากล่องบอกก่อน
โอ้โหไม่สอตาครับจุ่มไข่ขาวครับอุ้ยจุ่มงามๆกำลังโผล่เลยครับ
ไข่ขาว
ว่าแต่เห็ดเพาะ
อันนี้ไข่ขาวนะคะโอ้ขา
โอ้ยงานบวชเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยังไงค่ะ
ขันมาดงนี่ละหนัวหูแต่เสียงเพลง
เสียงดัง
อุ้ยพอได้จังไดนี่
พอได้จังสี่ล่ะ
โอ้ยโอ้ย
อย่าสั่นเด้ออย่าสั่นเด้อ
เอ้า
โอ้ยเห็ดไข่ขาวตุ่มแกโตค่ะพี่น้องงามหอมๆเลยค่ะ นี่ของแท้ โอ้ยแบบงามเนาะ
แม่นมามองเห็ดไข่ขาวแล้ว
โอ้ เห็ดไข่ขาวค่ะ โอ้ยมันคือมืดๆเนาะ
จักเป็นในนี่เอ้า
เออนั่นจะสั่นแค่นี้ สวยสดใส
เป็นในกล่องน้ำแน่เลย
หอมหอม
อายุการใช้งานก็เลยละ ประกันก็หมดละ
คนประทันมืด
แต่ผ่อนบ่ทันหมด
สวยสวย
โอ้
เหลืองอารามเลย
เห็ดไข่เขียวขาโยก
มันบ่ได้เขียวเลยมันออกเหลืองเหลือง
ขาโยก เดี๋ยว
มันบ่ได้ออกบ่ได้เขียวมันออกเหลือง
เนาะ
เหลืองอาราม งามตา
ขายาวอีกต่างหาก
งามค่ะเห็ดบ่ถือฝน
สองดอกครับ ไข่ขาวเด้อพี่น้อง โอ้ยกล่อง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  เป็นจังไดเนาะเสานี่กล่องก็ได้ อีกครับดอกหนึ่งครับ ไม่หยัง ไม่หยัง
เห็นหยัง
เอ้า อุ้ย พอยังโอ้ย
มามามานี่นี่
อุ้ยเดี๋ยวเปิด
นี่
ว้ายปาด
หมูใหญ่ จักไงจักไงจักไงจักหน่อย
พี่ อุ้ยพี่น้อง
พี่
เห็ดปวกนี่ยังอ่ะอุ้ย
เอาจับจำบ่
จะขาวจะดำครับนี่พอ
เล่นควรหมดอู้ยพี่น้อง
อุ้ยมาพอท่านครับอุ้ยเป็นสันๆเลยฮ่า
เตะเอาเห็ดซะ
บ่เตะอุ้ย มึงพี่น้อง
มันบ่เหือแตกมามามายังอยู่เหอะอยู่
ยังอ้อ ยังอ้อได้อยู่
คนมันจะหลาย
อุ้ย อุ้ยพุ่นอุ้ยหลาย
โอ้
อุ้ยนี่ได้งัดแล้ว
ย งัดมวนปลานี่ดินมันผุยแห้ง
เมื่อวานก็ได้งัด <laughs> เมื่อนี้ก็ได้งัดครับ
โอ้ เมื่อวานปวกอัน
เมียน
นี้ปวกขาวไง
เมื่อวานปวกฟ้านปวกไฟครับมื้อนี้ปวกหยังล่ะพี่น้องนี่
ส่งคือปวกขาวนั่นล่ะ
เมียน โอ้ยเมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาเนาะขึ้นมาบ่ฮอด
แม่นจ้ะ
หมานก่อน
มานก่อนก็เลยขึ้นมาบ่ฮอด
ปาดดอกนี่งามอยู่เด้
นี่
อุ้ย
เพอร์เฟกต์มาก อ๋อ
ฮะตรงนี้ก็งาม อื้อ
เดี๋ยวเด้อ
กรรณิกาหมานอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อ ขาบ่ยาวเนาะ
เนียน คันเพิ่นตุ้มให้ขาใหญ่ ขาอวบคันเพิ่นยืดทางเนี่ยเพิ่นกระจอย <laughs> คือคนแหละ
อ้าวงามโพดพี่น้อง อือหือ
หมานสุดๆหยุดบ่อยู่อีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยตัวนี้เปื่อยเลยครับ จุ่มนี้เปื่อยบ่เอาจุ่มนี้
เห็ดมันออกก็ปล่อยพร้อมกัน
เนียน บ่ใส่ตาก่อน
ตาก็อยู่ไกล
สิโจมหมดติ
ตาก็อยู่ไกลนะจ๊ะ
ไหน อุ้ยคน
คนมา อุ้ยมือสั่น โอ้ยตัวนี้บ่ได้ดอกพี่
เปื่อย ติ ติดตัวใด ตัวใดบ่ได้เป็นเสือต่อไป
โอ้ยงามเด้อนี่เดี๋ยว
เอา นี่ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง งามครับ
โอ้โห
โอ้ยสั่น เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะตอนนี้
เสียงกระกล่องมันก็อยู่คนละหม่องได้เนาะ ดอกนี้
แล้ว
ได้แต่ขาตัวนั้น
แต่เสียดายเนาะขาบอกนี้
นี่ มาดอกนี้ พี่
ตัวนี้ได้บ่
ได้
เนี่ย แทงกูละดอกตัวนี้ โอ้ย ตาย
เฮ็ดกับซ้ำเจ้าของ คนเก็บ
คนไทยว่ะ
คนไทยเขาอายุ น้อยๆนึง
ว่ะ
ถ้าได้บวชอยู่
เอ้ย บวชสามรอบแล้วว่ะคันจะเป็นบวช เก็บเอาน้ำจะได้ ตัวนี้มันแข็งๆพออดได้บ่แม่น
เมียน ยังหายากอยู่
สิพอง่ายๆเด้
อุ้ย
สิถอดออกได้บ่ล่ะใบไม้นี่
งัดเลย
งัดหลุดแล้วเนาะ
งัดโลด
โอ้ยเฮ็ดกะลักออกแบบบ้าๆ
เมียน สอบหลอน
บอกให้คนเห็นบ่ได้เก็บกินนี่ก็ไข่ ตัวนี้บ่เอาดอกเนาะเปื่อย
โอ้หมู่นี่ใหญ่อยู่เด้อครับ ประมาณ40พุ่นละ
พอแล้วอยู่
เนาะ
แต่บ่เปื่อย
แม่น มา พอยังบ่นี่
ป๊าด
นี่ต้องมีปาดว้าวมองเคยได้ครับ นี่
โอ้ยไข่ขาว
ไข่ขาวครับ
ได้บ่ได้ได้ โอ้ย
ได้อยู่เอื่อย <laughs> อายได้อยู่เอื่อยว่าจังไดล่ะ อุ้ยหมองเคยเก็บครับพี่น้องก็เลยเข้ามาซองมึง
โอ้ยอีหลี
ปออีหลีอีหลอ
งามอีหลีนำ
เนียนอุ้ย
อีหยังของโต
ตกหลุมอากาศ
ตกหลุมมัดปี
เมื่อปี67เลยครับนี่
จักเพิ่นไปขำอีหยังของเพิ่นเลย ได้เห็นหยังมา
ตอง
เป็นหมู่น่ะ
หรือหมูเดียว
ได้จักดอกเอามาเบิ่งติล่ะเอาไปป่งไว้หยังนั่นบ่เห็น
หัวหลุดจ่อย นี่เห็ด
บ่แจ้งเลยกล่องนี่โอ้ยจะแม่นบ่คือ
เห็ดนี่ก็ได้ นี่เห็ดทานหน่อยก็มี
ตู้เห็ดไข่
อุ้ยสอง
นะ
นั่น
โอ้ ตู้
เลี้ยงนะครับ3 4
น้อยๆเดี๋ยว
กระดุมกระดุม คู่อีกแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้พอได้ตุ้ม นี่จุ่มหนึ่งครับ
จีเลยจ้ะ
เนียน สิกลับแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ กลับแล้ว
ว่าเหรอคะเต็มตา
เนียนหมานแล้วหมานสุดๆเลยคือเก่า บ่มีผิดหวังครับ มาสามาเร็วเฮาก็ยังได้อยู่เนาะ
แม่นบ่ล่ะ งามเนาะ
หวานหยังหวานหยอง
หวานเหลืองเหลืองคือเก่า
บ่ หวานหยองอยู่เด้อ
แซ่บ
ครับกลับแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาเมืองความหมานของเฮาครับ
สุดยอด
แทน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 โอ้ยพี่น้องมึง
งามเลยค่ะมัน
มึงโอ้เอาใบยาวเนี่ย
นี่
งามคักเลยพี่น้อง
สุดยอดค่ะ
หมานคือเก่าครับมื้อนี้
มื้อนี้มันดอกงามเนาะดอกบ้านดอกเฮ็ดเริ่มบ้านแล้วค่ะ
แม่น ที่เด็ดก็มีเห็ดไข่กับเห็ดปัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มันเฮ็ดปวก
แมน
ปวกขาวแล้วมั้ง
เห็ดไข่ปะทะเห็ดปวก
สุดยอดเลยค่ะบ่คิดว่าสิพ้อบ่คาดบ่คิดว่าสิหมานคนหลายหลายพี่น้อง
แมนครับ
หลายจุดหลายอีหลี รถเขาหลายอีหลีค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ค่ะ สิได้มีแห่งเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ
ไปแล้วครับ
ไปละค่ะ
พอนใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ฝากมื้อนี้พี่น้องเขาโขกเขาปลาหลายแห้งครับเสาร์อาทิตย์เนาะ
แม่นหลุดหลายว่าแต่ไปตลาด
วันหยุดพอดีแมนครับ
ขนาดมาแต่เด็กก็ยังเห็น
กะ
ลายกลนกัดอยู่หลายหลาย
แมน ก็คือสิหมานกันสุขุสุคนอยู่เนาะครับ
แม่นค่ะเพิ่นได้ทุกคนอยู่เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ทุกคนอยู่ค่ะ
แมน ไปครับรอลุ้น
สุดยอดเลย
มืออื่นเฮาสิเข้าป่าใด
แม่นเขาปลาเก้านั่นล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> สิหมานส่ำนี้บ่
แมนครับ
แค่นี้